Aloha Good morning ครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมแล้วนะครับ ถึงวันนี้เราเที่ยวกันมา ยี่สิบเอ็ด วัน รวมทั้งวันนี้ด้วยนะครับ ที่เราจะเที่ยวกันต่ออีกนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ที่ Haleiwa Harbor นะครับ เรามาเช็คอินกันที่นี่ครับ North Shore Shark Adventure นะครับ เป็นการผจญภัยกับฉลาม หลังจากเช็คอินและรับประทานอาหารเช้าแล้วนะครับ เราก็มานั่งรอที่ตู้วูดสีชมพูเนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศของ North Shore Shark นะครับ และเรือลำนี้ครับ ชื่อว่าอาบูไนนะครับ กัปตันเรียกแล้วครับ เช็คชื่อ
We can offer an underwater video.
Ready? โอเคครับ ลงเรือกันครับ
You're welcome.
Uh, thank you.
Got it?
Welcome aboard.
Um, I'm gonna make you do the briefing this time. Okay. Jules is gonna do the briefing as we head out. He's gonna talk to you a little bit about the sharks we're gonna see, safety, and all that fun stuff. So
กัปตันก็บอกว่าเช้านี้ฉลามค่อนข้างขี้อายนิดนึงนะ
capture you and the sharks at the same time.
ครับ เดี๋ยวมา ดูนะครับว่าเราจะได้เจอเขา ไหม
So if you still want me to film, I'm happy to do so. Um, but I just want very nice.
หลังจากนั้นครับผู้ช่วยก็อธิบายเรื่องของการเดินทาง การทำตัวบนเรือ การที่อยู่ในทะเลนะครับ แล้วก็อย่าให้กังวลมากครับ เพราะว่าไม่เหมือนในหนังหรอกครับ ฉฉลามที่นี่เป็นกาลาปาโกสชาร์คครับ มีนักท่องเที่ยวครับที่ไม่ได้ไปที่ทะเลลึกนะครับ ก็เล่น paddle board กันครับ
เดี๋ยวเราจะไป shark dive กันนะครับ นั่งเรืออีกไปประมาณ สามสี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้ฉลามจะขี้อายหรือเราจะขี้อาย
นั่งเรือมาประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆครับ นี่ครับคือกรงที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ข้างในแล้วให้ฉลามมาว่ายวนเรานะครับ ขนาดกรงเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ โอเคครับ นักท่องเที่ยวจะลงไปในเคสเนี้ยนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด คนต่อครั้งนะครับ กลุ่มของเรามี สิบสอง คนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเป็นกลุ่มที่สองนะครับ เมื่อเรือลากเคสเข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ กลุ่มแรกก็ลงแล้วครับ ก็ต้องระวังไม่ให้หน้ากระแทกกับเคสหรือบาร์นะครับ แล้วก็น้ำน้ำทะเลค่อนข้างกระแทกเข้ามาในกรงหรือเคสนี่แรงพอสมควรนะครับ
The cage is all bars.
Uh-huh.
Bars on the bottom, bars everything, bars.
ผมถามกัปตันครับว่าที่พื้นของกรงนี้เป็นยังไง เขาบอกมันก็เป็นบาร์เนี่ยครับ ก็แปลว่าขาเราลอดออกไปได้ ก็น่าตื่นเต้นดีครับ ถ้าเกิดขาเราลอดออกไปแล้วพี่ฉลามหรือน้องฉลามว่าเขาจะเข้ามาแตะๆเรานะครับ แต่โดยปกติไม่มีเคสอย่างนั้นนะครับ ตื่นเต้นดีนะครับ ระหว่างเรารอที่จะลงไปในกรงนะครับ เราก็ถ่ายคุณฉลามด้านบนไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ยาวประมาณสักห้าฟุต น้ำทะเลสีใสมากเลยครับ เขาดำอยู่ประมาณห่างจากเราน่าจะประมาณสัก แปดเก้า ฟุตนะครับ จุดที่เราดำตรงนี้ความลึกคือห้าร้อยฟีตนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหญ่มากครับ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด ฟีตทีเดียว มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ผมลองเอากล้องแหย่ลงไปในทะเล ก็เห็นพี่ฉลามด้านไกลๆนู้นนะครับ แต่เสี่ยงมากครับ ก็ต้องรีบเอามือขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนเขาโจมตีได้ นี่คือภาพของฉลามที่วนนะครับ เราจะเห็นครีบของเขาวนอยู่ โดยการที่ผู้ช่วยกัปตันครับ โยนเศษอาหารหรือใบไม้ลงไปนะครับ ฉลามก็จะมานึกว่าเป็นปลานะครับ แล้วก็จะมาเล่นตรงนี้ การที่เขาโยนปลาตัวเล็กๆลงไปเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตนะครับ นักท่องเที่ยวทำไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเจ้าหน้าที่เท่านั้น แล้วก็โยนปลาปลอมลงไปนะครับ เพื่อให้ล่อฉลามเนี่ยให้เข้ามาตรงนี้นะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้ลงเนี่ยครับ เนื่องจากว่าเป็นเรือลำเล็กนะครับ ก็โคลงเคลงพอสมควร โอเคครับ เราพร้อมที่จะลงเป็นกรุ๊ปที่สองแล้วครับ แล้วก็มา standby คราวนี้เรานำ full face mask นะครับ หรือหน้ากากเต็มเราของเราเองมาจากกรุงเทพเลยครับ จะได้ดำได้อย่างหายใจได้ง่ายขึ้นกว่าการที่ใช้มาสก์ปกตินะครับ สตาร์ลงก่อนเลยครับ ผู้ช่วยกัปตันให้สตาร์กระเถิบไปทางขวานะครับ เพื่อที่จะให้มีพื้นที่ให้ผมลงนะครับ ผมกำลังจะลงโดยการที่หันหลังลงนะครับ แล้วก็มือขวาก็ถือกล้องด้วย แล้วก็ก้าวบันไดลงไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะกระแทกมากครับ เพราะว่าคลื่นจะกระแทกทั้งเราแล้วก็เคสนะครับ ก็ต้องระวังไม่ให้บาดเจ็บ เอาลงมาในน้ำแล้วครับ แล้วฉากแรกก็มาแล้วครับ นี่ครับ ทุกภาพถ่ายที่จะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ เป็นการถ่ายที่เร็วมากนะครับ แต่ว่าทำสโลว์มาให้ดูนะครับ เพราะว่าน้ำกระแทกแรง มือเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ สักพักเดียวอีกตัวที่สองก็อยู่ใต้ขาเราครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ากรงเนี่ยมันห่างจากขาเราแล้วก็ห่างจากฉลามเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ว่ายว่ายขึ้นอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยกัปตันเขาจะมีปลาปลอมเป็นตัวล่อให้ฉลามเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อให้เราได้ถ่ายภาพ ส่วนอีกตัวยังอยู่ด้านล่างครับ ลงไปหนึ่งไดฟ์ผมก็ขึ้นมานะครับ ปรับหน้ากาก ปรับการหายใจนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระแทก เพราะฉะนั้นก็จะมีอาการมึนๆ ก็ลงไปอีกรอบครับ มาดูกันครับมาทางไหน แสงแดดกำลังแรงเลยครับ มาทางด้านขวาล่างนะครับ ไกลๆนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายเป็นตัวใหญ่นะครับ ซี่กรงเนี่ยกว้างนะครับไม่ใช่แคบ เพียงแต่ว่าฉลามเขาไม่ตะแคงตัวเขาเข้ามาในกรงเท่านั้นเองแต่แขนขาของเราเนี่ยออกไปนอกกรงได้ตลอดนะครับ เรียกว่ายื่นขาออกไปได้เลยให้ฉลามเขา ดมได้นะครับแต่เราไม่ได้ทำ ขึ้นมาอีกไดฟ์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมาปรับอากาศนิดนึง มาดูไดฟ์ที่สามกันครับว่า จะเห็นเขาชัดขึ้นบ้างไหม ดูนะครับตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับว่ายวนไปมาอยู่รอบๆกรงเราเนี่ยครับ ก่อนที่เราจะลงนะครับเราก็ไม่เห็นเศษซากของนักท่องเที่ยวก่อนหน้าเรานั่นแปลว่าฉลามไม่ได้ทำร้ายนักท่องเที่ยวนะครับ มีแต่กรงเปล่าๆเราก็เลยกล้าลงนะครับ ภาพนี้สวยมากนะครับเขากำลังพยายามจะว่ายมาใต้กรง เขาก็จะวนอยู่รอบๆตรงนี้แหละครับ ลงมาตรงนี้อยู่ใต้กรงประมาณสักเกือบเกือบ สามเมตรสี่เมตรนะครับถ้านับเป็นฟุตก็ ลึกพอสมควรแหละนะครับนี่เขามุดมาใต้กรงแล้วครับซึ่งผมก็ ต้องยกขานิดนึงเพราะว่าไม่แน่ใจเรื่องความลึกในตอนนั้นนะครับ ยังเช็คความลึกไม่ได้แล้วกัปตันก็บอกด้วยว่า ใต้ขาของเราก็เป็นบาร์เหมือนกันก็เป็นซี่ซี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ยังมีความตื่นเต้นอยู่ครับไม่กล้ายื่นขาไปมาก นี่ครับหาขาของเรากับ พี่ฉลามนะครับห่างกันนิดเดียวครับ เขาจะวนเวียนอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งตอนแรกกัปตันบอกว่าไม่ค่อยจะมาแต่เราโชคดีมากครับที่สองสามตัวนี้เขาวนมาหาเราอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราได้บันทึกภาพเขานะครับ นักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาเที่ยวโดยที่จะบันทึกภาพนิ่งเนี่ยยากมากครับ เพราะการถ่ายภาพนิ่งใต้น้ำแบบนี้ต้องนิ่งนะครับตอนนี้สตาร์ขอเอากล้องไปถ่ายบ้างเพราะเห็นว่าพ่อถ่ายภาพยังไม่ค่อยดีนะครับนี่เป็นฝีมือของสตาร์ครับต่อไปนี้ มาดูการถ่ายภาพของสตาร์ครับ ช็อตแรกสตาร์จับได้นะครับทางด้านหน้าของเรา ประกายของแดดลงมาทะเลกำลังสวยเลยครับเหมือนในหนังเรื่อง Deep Blue Sea จริงๆแล้วเขาว่ายเร็วมากนะครับแต่เรา slow ให้ดูนะครับ อีกตัวหนึ่งมาทางด้านซ้ายครับ พุ่งตรงเข้ามาที่กรงเลยครับ แล้วก็มุดไปใต้กรงใต้เท้าของผมครับนี่เท้าของผมครับแล้วก็เท้าของนักท่องเที่ยวอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ตื่นเต้นครับเวลามันเข้ามาใต้กรงนะครับ นี่ครับ Deep Blue Sea นะครับ มีแสงของพระอาทิตย์อยู่นะครับ แล้วก็โดนตัวฉลามด้วยนะครับ นี่ครับ ฉากนี้ก็สวยนะครับ นี่ถ่ายเองนะครับ ไม่ได้ถ่ายโดยฮอลลีวูดครับ พุ่งเข้าไปกิน ปลาครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปลาพวกนี้เป็นปลาที่ตายแล้วนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ได้รับอนุญาตก็เอามาล่อให้ฉลามเพื่อที่ได้เข้าใกล้นะครับในช็อตนี้ครับ กินปลาอยู่ใต้กรงเลยครับ ถ่ายยากนะครับ ขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็สนุกดีครับ แล้วก็มึนหัวนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า คลื่นบริเวณผิวน้ำเนี่ยกระแทกกับเรือกระแทกกับกรง นี่ครับช็อตนี้ครับ จริงๆอยากเอามือไปแตะเขาเหมือนกันเนี่ยครับ เท้าครับกับฟินเขานิดเดียวครับ ห่างกันนิดเดียวเอง นะครับ แล้วเขาก็ว่ายกระเถิบออกไปไกล ไปกินปลาตัวใหม่ นะครับ แล้วก็เขาก็ว่ายวนครับว่ายวนฉากว่ายวนนี่ก็สวยครับ หางนะครับ โดนประกายของน้ำกับแสงแดดตัดกันสวยมาก เราอยู่ใต้น้ำนะครับ ทุกๆกลุ่มจะประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ซึ่งเป็น ยี่สิบ นาทีที่ยาวนานพอสมควรสำหรับเรานะครับ ที่ต้องต่อสู้กับคลื่น นะครับ แล้วก็ต้องพยายามจับภาพของ น้องหลามกับพี่หลามให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าใครมาเที่ยวนะครับ อย่าพยายามถ่ายภาพนิ่งเลยครับ ถ่ายยากมากนะครับ นี่ครับช็อตของสตาร์ช็อตต่อไปครับ สตาร์ก็ยังถ่ายภาพได้อีกนะครับ สองตัวเลยครับทีนี้เขาเข้ามาอยู่ใกล้กัน ตรงนี้คือหางเสือนะครับ อ่า โอเคครับ เราขึ้นมา acting กันนิดนึงนะครับ ให้เห็นว่าเรา ขึ้นมา โดยจริงๆแล้วคือมารับอากาศนะครับ นี่ครับ ฉลามตัวนี้มาที่ตรงก้นผมเลยครับ แต่จริงๆห่างกันมากนะครับ เป็นช็อตที่เขาอยู่ไกลครับ บังเอิญมากนะครับ ที่เขาเข้ามาตรงนี้ ตอนนี้เป็นเวลาที่กัปตันกับผู้ช่วยกัปตันบอกแล้วครับ ว่า เหลืออีกประมาณสองนาทีนะครับ ที่เขาจะดึงเราขึ้นนะครับ เขาจะต้องดึงกรงกลับเข้าไปใกล้เรือก่อน หน้าตาอย่างนี้คือเหนื่อยมากนะครับ
มันแกมันคือแบบว่า
ขึ้นมาหายใจกันรอบที่สี่รอบที่ห้าแล้วนะครับ แล้วก็ขอลงอีกไดฟ์นึงครับ เพราะว่าเวลา เหลือน้อยแล้วครับ โอกาสที่จะไม่ได้เจอฉลามใกล้ๆขนาดนี้นะครับ ภาพสวยๆแบบนี้หายากมากครับ แล้วก็เป็นภาพที่เราถ่ายกันเองด้วยนะครับ มีนักท่องเที่ยวหลายคนครับที่ไม่ได้ภาพเลย เพราะเขาตั้งใจมาถ่ายภาพนิ่ง นะครับ อย่างที่บอก ควรถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคัดเลือกภาพนิ่งเอาทีหลัง เพราะว่าคลื่นแรงฉลามว่ายน้ำเร็วนะครับ แล้วเราก็อยู่ไม่นิ่งซะด้วย นี่ครับ มาใต้เท้าอีกรอบครับ ยาวมากเลยครับ ยาวเกือบเท่าขนาดของกรงเลยครับ โอเคครับ ผมขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นสตาร์ก็ ขึ้นมาครับ
My girl, my girl, my daughter.
Look up, look up.
<laughs> My daughter, look at Star.
All right.
Alright.
หลังจากนั้นเราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ นั่งหลับมาในเรือครับ เพราะว่ามึนหัวกันมากครับ
ตอนบ่ายไปเที่ยว
เดี๋ยวตอนบ่ายไปหาอาหารทานครับ